สมัครมานี่คัดมาอย่างดีนโยบายออกมาครอบคลุมทุกด้านเรียกได้ว่าพร้อมจะกระโจนเข้าไปนั่งในทำเนียบรัฐบาลแล้วถ้านั่งในทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่กระทรวงไหนก็ตามเรามีนโยบายครบวงจรทำได้ทันทีครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับช่วงเวลาโค้งสุดท้าย แต่ละฝักแต่ละฝ่ายก็จะพยายามเสนอแนวทางว่าเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาเลือกพวกเขา แน่นอนครับนี่เป็นการรณรงค์หาเสียงก็ต้องหาเสียงให้ตัวเองสิครับใครจะไปหาเสียงให้พรรคอื่น ถูกไหมครับดังนั้นทุกพรรคก็ต่างจะต้องหาเสียงกันหมดว่าต้องเลือกเขาเลือกแล้วดีอย่างไรอย่าไปเลือกไอ้ข้างนู้นเช่นเดียวกันพวกเราก็ต้องหาเสียงให้พรรคก้าวไกลสิครับถ้าผมไปหาเสียงให้พรรคอื่นค่าจ้างรายวันที่พรรคก้าวไกลจ้างผมเป็นผู้ช่วยหาเสียงเดี๋ยวเขาก็เอาเงินคืนหรอก แล้วแซวกันเล่นๆนะว่าผมนี่ไม่มีทางพูดชื่อพรรคผิดแบบธนาธรแน่นอน พี่น้องครับเราก็ต้องรณรงค์กันทุกพรรคก็รณรงค์ว่าให้เลือกพรรคตัวเอง แต่ตอนนี้ก็มีความพยายามจะรณรงค์บอกว่าต้องเลือกพรรคเขาเพราะถ้าเลือกพรรคก้าวไกลคะแนนมันจะตกน้ำ นี่ผมแว่วๆมาเนี่ยพูดกันอย่างนี้เต็มเลยบอกพรรคก้าวไกลก็ดีนะสุดยอดนะพร้อมนะแต่ถ้าเราแข่งกันเองเดี๋ยวเราจะแพ้ทั้งคู่และเดี๋ยวพรรคลุงตู่พรรคลุงลุงจะคาบพุงปลาไปกิน นี่เขาเริ่มพูดกันแบบนี้ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ยุทธวิธีแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับสี่ปีที่แล้วก็ใช้ผมจำได้ สี่ปีที่แล้วก็ใช้ก็เชื้อเชิญให้โหวตทางยุทธศาสตร์ออกเสียงทางยุทธศาสตร์ ไอ้ยุทธศาสตร์นี่มันยุทธศาสตร์อะไรไม่รู้ครับยุทธศาสตร์ให้เลือกพรรคนี้พรรคเดียวตลอดกาลครับ ตกลงประชาชนเลือกพรรคอื่นไม่ได้เลยหรือ พี่น้องครับผมจะมาชี้แจงแถลงไขให้ฟังครับว่า ถ้าพี่น้องเลือกพรรคก้าวไกลทุกเขตเลือกตั้งไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนตกน้ำเลย ยิ่งถ้าพี่น้องเลือกเท่าไหร่คะแนนมันก็ยิ่งไม่ตกน้ำยิ่งพี่น้องเลือกทุกเขตของก้าวไกลเท่าไหร่เขาก็ได้เป็นสสเขตเข้าที่หนึ่งกันหมดครับไม่ต้องกังวล แล้วจำเพาะเจาะจงที่นี่บางนาพระโขนงที่นี่กรุงเทพมหานครที่นี่ใกล้เคียงกับสมุทรปราการจังหวัดของพี่วุฒินันท์บุญชูนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยครับว่าคะแนนก้าวไกลมันสูงอยู่แล้ว กระแสก็สูงคะแนนเก่าก็สูงตัวผู้แทนผู้สมัครคนใหม่ๆคะแนนก็ดีหน้าตาก็ดีวิสัยทัศน์ก็ดีดังนั้นโอกาสทุกเขตในกทมทุกเขตในสมุทรปราการมีแน่นอนไม่ต้องลังเลไม่ต้องกังวลใจกาก้าวไกลทุกเขตให้หมดไม่มีตกน้ำครับ นี่นี่ก็ประจักษ์พยานครับว่าคะแนนมันจะตกน้ำได้อย่างไร พี่น้องที่รักทุกท่านครับ เอาที่นี่ก่อนลงรายละเอียดกันสักนิดนึงเอาที่นี่ก่อนบางนาพระโขนงงวดที่แล้วอนาคตใหม่ก็ชนะ พอมาเลือกสก สกพรรคก้าวไกลเขาก็ได้ทั้งเขตบางนาเขาก็ได้ทั้งเขตพระโขนง กระแสโพลก็สูงกระแสสำรวจความนิยมก็สูงแล้วผู้สมัครก็ปิยรัตน์จงเทพพี่น้องรู้จักกันดีว่าเขาทำผลงานอะไรมาพี่น้องรู้จักกันดีว่าจุดยืนเขามั่นคงดังนั้นกาหมายเลขสิบเอ็ดที่นี่บางนาพระโขนงไม่มีตกน้ำแน่นอนต้องช่วยกันกาให้โตโต้เข้าที่หนึ่งถล่มทลายครับ อ้าวยังมีเขตอื่นๆพวกเรามีกันกี่คนวันนี้ผู้สมัครเชิญกันหน่อยเหลือใครอยู่บ้าง นี่เหลืออีกหลายคนนะวันนี้ที่มายืนปราศัยกันนี่ไม่ว่าจะเป็นพันทินน่วมเจิมที่วัฒนาคลองเตยเขตนี้คะแนนครั้งที่แล้วนี่อยู่ข้างหลังนู่นเขตนี้คะแนนครั้งที่แล้วเราก็สูง
สวัสดีคุณเลสกิจครับสวัสดีคุณสี่สิบสองจีครับ
และงวดนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับนี่เขตสาม
คุณเจโกสวัสดีครับ
เขตสามเขตสามนะครับหนองแขมยานนาวาเอาเพื่อนผมมาพอดีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์แล้วนะครับ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มาถึงถึงที่ด้านหน้าเวทีนะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มีพี่น้องนั้น
เดี๋ยวขออนุญาตทักทายเขาสักหน่อย
ก็มีพี่น้องต้อนรับกันเสียงอื้ออึงกันเลยนะครับก็ตอนนี้พรรคก้าวไกลนะครับ
เชิญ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 เอาพี่วุฒิเชิญครับ เชิญครับ
ซึ่งก็เป็นสสเขตทั้ง
นี่เขาจงใจมานะครับ
ผู้สมัครสสเขตทั้งบางนา
เพราะว่าเขตนี้พูดตรงๆพรรคก้าวไกลแพ้ไม่ได้
กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะได้คุณได้ยินคุณธนาธรนะครับ
แพ้ไม่ได้เด็ดขาดงวดนี้ต้องให้ปิยรัตน์จงเทพเป็นสสให้ได้ อ่ะปิยรัตน์อยู่นี่โอเคครับนี่ก็วันนี้มากันหลายคนรอบๆเขตข้างเคียงเมื่อกี้ผมแนะนำไปเนาะพันทินน่วมเจิมพระโขนง นะพระโขนงเอ่ออะไรนะคลองเตยวัฒนาคลองเตยวัฒนานี่คะแนนครั้งที่แล้วก็ไม่น้อยนะครับงวดนี้มีลุ้นเป็นผู้แทนดังนั้นกาพันทินน่วมเจิมคลองเตยวัฒนาคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอนกาให้เยอะๆให้เข้าที่หนึ่ง เช่นเดียวกันเอานี่ประเวศสวนหลวงกิฟสุภกรตันติไพบูลย์ธนะ คนนี้เมื่อก่อนตอนอยู่อนาคตใหม่ดูแลพื้นที่กทมไปอยู่เบื้องหลังงวดนี้ขอลงเองเป็นเบื้องหน้าเขตประเวศสวนหลวงก็แพ้ไม่ได้เพราะเป็นบ้านธนาธรครับ แพ้ไม่ได้แล้วงวดที่แล้วอนาคตใหม่เราก็ชนะถล่มทลายดังนั้นงวดนี้กากิฟสุภกรที่ประเวศสวนหลวงไม่มีตกน้ำแน่นอนเข้าที่หนึ่งให้เขาเป็นผู้แทน เหลือเขตไหนอีกวันนี้เอาเจ้าคุงเจ้าคุงนี่สะพานสูงสะพานสูงเหมือนกันครับครั้งนี้ขออาสาเจ้าน้องคนนี้ลงเป็นนักผังเมืองเรียนสถาปัตย์มานะครับตั้งใจทำเรื่องการจัดการน้ำเรื่องสิ่งแวดล้อมตลอดเวลาที่ผ่านมานี่เขาเกาะติดพื้นที่ตลอดปัญหาบ่อขยะเน่าเหม็นเขาเดินทางไปจัดการแก้ไขปัญหาฝากเจ้าคุงด้วยนะครับชื่อจริงชื่ออะไรนะโทษเออณัฐพงษ์เปรมภูลสวัสดิ์ เจอจัดหลายคนณัฐพงษ์เปรมภูลสวัสดิ์ที่สะพานสูงครับกาณัฐพงษ์เปรมภูลสวัสดิ์ให้เป็นผู้แทนสะพานสูงคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอนกายเขาได้ที่หนึ่ง ประเวศเชื่อมต่อกันด้วยนะครับสะพานสูงประเวศเหลือใครอีกเลยอ้าวนี่ลึกชุมพลหลักคำผู้สมัครอยู่ลาดกระบังครับขยันขันแข็งทำงานในพื้นที่อยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์วิกฤตการณ์โควิดรอบที่แล้วเขาเข้าไปทำงานเป็นอาสาสมัครร่วมกันกับมูลนิธิเส้นได้ผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดแน่นอนงวดนี้ขออาสาล้มแชมป์เก่าเลือกลึกชุมพลหลักคำคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอน ไงครับเอามีสมุทรปราการสมุทรปราการสมุทรปราการบางพลีบางพลีเขตสี่สมุทรปราการคนนี้พี่วุฒิวุฒินันท์บุญชูแชมป์เก่าครับงวดนี้ขอให้เขาป้องกันแชมป์อีกทีหนึ่ง แล้วบางพลีนี่ก็แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้เพราะโรงงานบ้านธนาธรอยู่เยอะ แพ้ไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นกาวุฒินันท์บุญชูให้เป็นผู้แทนอีกสักสมัยนี่คนนี้รักพรรคมากถึงขนาดสักไว้ทั้งสองสัญลักษณ์ข้างหนึ่งพรรคอนาคตใหม่ข้างหนึ่งพรรคก้าวไกลขอโอกาสเขาอีกทีหนึ่งครับวุฒินันท์บุญชู สมุทรปราการเขตสองรัชนกสุขประเสริฐอำเภออะไรครับ บางปูนะครับบางปูก็แถวนี้รถไฟฟ้าวิ่งเบรกหน่อยนะที่นี่ก็เหมือนกันครั้งนี้การัชนกสุขประเสริฐเขตสองสมุทรปราการให้ได้คนใหม่ๆเข้าไปเป็นผู้แทนกาเข้าไปกาเข้าไปไม่มีตกน้ำให้เขาได้เป็นผู้แทนครับ หมดยังหมดยังสมุทรปราการหมดแล้วนะอ้าววันนี้ นี่อีกคนเมื่อกี้กำลังพัวพันธนาธรมาพอดี ยานาวาบางคอแหลมต้นกล้าจรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์ครั้งที่แล้วเราก็ชนะเขตนี้มาครั้งนี้เปลี่ยนคนลงเพราะผู้แทนคนเก่าขออนุญาตไปพักนะครับครั้งนี้เปลี่ยนต้นกล้าลงมาดังนั้นคะแนนนี้มันเป็นของอนาคตใหม่ก้าวไกลอยู่แล้วครับขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งกาให้ถล่มทลายไม่มีทิ้งน้ำให้จรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์เป็นผู้แทนของพี่น้องยานาวาบางคอแหลมครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ที่ต้องมาย้ำกันชัดๆแบบนี้ ก็เพราะว่ามันเริ่มมีการปล่อยกระแสข้อความกันมา ปล่อยกระแสความคิดกันมาบอกว่าต้องระมัดระวังนะ เขตต่างๆนี่มันกำลังสูสีนะ ดังนั้นถ้าไปกาก้าวไกลเดี๋ยวทิ้งน้ำนะ ผมจึงจำเป็นต้องแก้ไขต้องแถลงให้มันชัดครับว่าสำหรับพื้นที่บริเวณกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการนี่พี่น้องไม่ต้องกังวลครับ สามสิบสาม เขตกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการทุกเขต แปด เขต เลือกให้หมด เลือกก้าวไกลให้หมด ไม่มีทิ้งน้ำ ขอผู้แทนก้าวไกล ยักยกจังหวัดกรุงเทพ ยกจังหวัดสมุทรปราการ เอาก้าวไกลไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้นี่เรามาที่นี่บางนาพระโขนง เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญครับ ช่วงนาทีสุดท้ายแบบนี้นี่